ครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เมื่อเมื่อวานครับช่วงเย็นผมวิเคราะห์คู่ อี ยู ไปครับ ยูโรดอลลาร์ฮะ ว่ามันมีโอกาสขึ้นครับ หนึ่งครับ เห็นเส้น trend line นี่ไหมครับ เส้น trend line ครับ มีการเบรกขึ้นตรงนี้ครับ อย่างรุนแรงเลยครับ ทะลุไป แล้วขึ้นมาชนแนวต้านตรงนี้ครับ ทำให้กราฟร่วงลงมาครับ เกิด นี่ครับ ไส้สามสี่แทงเรียงตัวขึ้นไป ผมก็ตี trend line ขึ้นไปครับ ตีขึ้นไป แล้วมันมี rejection นะครับ ผมก็เลย เออ เข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วพวก take profit ก็ตีกรอบ จากข้างบนนี่ครับ ตีกรอบขึ้นไป trend line มาปุ๊บ เราสามารถ ที พี ตรงนี้ได้ครับ เมื่อวันวิเคราะห์ไปตอนนี่เลยครับ หกโมงเย็นครับ มาดูวันนี้ครับว่ากราฟเป็นไงครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ลงนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันออก sideway ออกข้างเลย มันทะลุ trend line ผมว่าจะ cut ออกแล้ว ก็ดูทรงมา แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ เรียบร้อยครับ ก็ ที พี เรียบร้อยครับ แล้ววันนี้ก็โดนเทขายแรงมาเลยครับ ก็โชคดีไปครับ ผมไม่ ที พี สูงกว่านี้ครับ ไม่งั้นก็อาจจะไม่ได้กำไรก็ได้ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ